อนิเมะที่มีจำนวนตอนมากกว่า 1,000 ตอน และมีแฟนคลับอยู่ทั่วโลก อนิเมะที่ดำเนินเรื่องมากกว่า 25 ปี นั่นก็คือ One Piece สวัสดีชาวอนิเมะทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็แฟนๆเรื่อง One Piece ทุกคนเลยนะครับสำหรับคนที่ไปดู One Piece Film Red ภาคไทยกันมาแล้ว มีใครให้เสียงตัวละครไหนกันบ้าง หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาบอกให้นะครับผมนักพากย์70 ท่านที่พากย์ใน One Piece Film Red มีใครกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผมถ้าผมพูดผิดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็มาเริ่มกันที่นักพากย์ท่านแรกนะครับผมผู้ให้เสียงลูฟี่แต่วัย7ขวบนะครับผมพี่สันนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักพี่สันนะครับผมก็เขาเคยพากย์เสียง My Hero Academia พากย์เป็นเดกุนะครับผมในเวอร์ชัน 2ID ถ้าใครอยากรู้ว่าเสียงเป็นยังไงก็ลองไปดูเดกุใน 2ID ได้หรือถ้าใครดู One Piece Film Red กันมาแล้วก็นั่นแหละครับผมก็น่าจะจำเสียงพี่เขาได้อย่างดีสำหรับนักพากย์ท่านต่อไปนะครับผมก็คือพี่ปังผู้ให้เสียงบาโทโลเมโอนั่นเองนะครับผม
ไอ้นี่แกทำบ้าอะไรฟะเนี่ย
พูดได้เลยนะครับว่าเป็นแฟนคลับลูฟี่โดยแท้ทรูนะครับบาโทโลเมโอนะครับผมก็พี่เขาก็เป็นคนให้เสียงนั่นเองนักพากย์ท่านต่อไปนะครับผมก็เป็นน้าเอกนะครับผมอันนี้นักพากย์รุ่นเก่าเลยนะครับผมให้เสียง5ผู้เฒ่านั่นเองนะครับนักพากย์ท่านต่อไปนะครับผมก็คืออาเกียงอาเกียงก็ให้เสียงพากย์5ผู้เฒ่าเหมือนกันนะครับผมในสแตมปีดเขาก็ให้เสียงนักราดบูเลตนั่นเองนะครับ
ทะเลแห่งนี้คือสนามรบ ความแข็งแกร่งคือทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้เสียงเขาในแบบผมชอบมากเลยนะครับผมตอนที่ผมไปดูในโรงเนี่ยมีกี่คะแนนก็ให้เต็มเท่านั้นแหละครับผมนักพากย์ท่านต่อไปนะครับผมก็คือน้าต่อยเซมเบ้นะครับผมก็ให้เสียงคิดสรุนั่นเองนะครับก็เป็นคิดสรุที่ก็เป็นน้ำเสียงที่เข้ากับตัวคิดสรุเป็นอย่างดีเลยนะครับผมถ้าใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงตอนน้าต่อยพากย์คิดสรุก็ลองไปดูกันในโรงนะครับวันพีซน่าจะยังไม่ออกโรงหรอกครับผมตอนที่ผมลงคลิปนี้นักพากย์ท่านต่อไปนะครับผมไอดอลของผมเองนะครับน้าติ่งให้เสียงจอมพลซากาสกินะครับผมซึ่งเป็นจอมพลที่แบบ เสียงแม่งโคตรเอาโคตรเอาเลยเสียงแบบเสียงโคตรได้อันนี้ไอดอลของผมนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่านะเสียงน้าติ่งเป็นยังไงก็ไม่ใช่คนไทยแล้วนะครับผมก็ยกตัวอย่างสักอย่างหนึ่งที่น้าติ่งเขาพากย์แล้วโด่งดังจัดๆนั่นก็คือเดดพูลนั่นเองผมชอบมากเลยตอนที่เขาพากย์เดดพูลเนี่ยโอ้โหกวนโอ้ยจัดๆอะ
ดีเลย นายมีพลังวิเศษที่ จิ้มคีย์บอร์ดปั๊บ โซเชียลเชื่อนายเลยใช่ไหม
นักพากย์ท่านต่อไปนะครับผมก็คือนาออสนั่นเองนาออสให้เสียงฟูจิโทระนะครับผมก็เป็นพลเรือเอกเลยนะครับนักพากย์ท่านต่อไปนะครับผมก็คือพี่แบงค์ซึ่งชื่อเดียวกับผมเลยให้เสียงบองพันรู้จักกันหรือเปล่าบองพันเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้แล้วกันนะครับผมก็เป็นสมาชิกกลุ่มผมแดงนั่นเองนะครับนักพากย์ท่านต่อไปนะครับผมก็อาจจะเป็นนักพากย์ฝันใจเด็กๆเลยนะครับผมก็คือพี่เติ้ลนั่นเองนะครับอันนี้เป็นพี่เติ้ลนนท์ศรีโพนะครับผมที่พากย์อินโนสุเกะนะครับผมในเวอร์ชัน 2ID สมัยก่อนนะครับ
มานี่เลยต้องไปฝึกวิชาแล้ว
ก็ให้เสียงสเน็ก งงอีกแล้วครับสเน็กคือตัวอะไรก็เป็นหนึ่งในกลุ่มโจรสลัดผมแดงเหมือนกันนะครับผมนักพากย์ท่านต่อไปนะครับผมก็คือพี่เอ๊ะนั่นเองนะครับผมให้เสียงหอยทากสื่อสารอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าให้เสียงหอยทากสื่อสารกี่ตัวดีไม่ดีทั้งเรื่องนะครับหอยทากสื่อสารเนี่ยแล้วก็นักพากย์สมทบนะครับผมก็คือนักพากย์เรียกไงเดียตัวล้อมตัวที่มันไม่มีชื่อนะครับผมก็แบบกองเชียร์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็มีสมาชิกดังนี้นะครับผมรูปประมาณนี้เลยอันนี้ก็มาถึงนักพากย์หลักกันแล้วนะครับผมก็คือพี่จูนนั่นเองให้เสียงลูฟี่และแชงคูดอันนี้ใครๆก็น่าจะรู้นะครับผม
อูตาเธอคืออูตาใช่ไหม
คนต่อไปนะครับผมก็คือพี่เปียกนั่นเองนะครับผมให้เสียงนามิอันนี้ก็เป็นฝันใจของผมอีกหนึ่งคนนะครับผม
นี่พวกนาย
จริงด้วย
อ๋อเดี๋ยวสิ อย่านะไม่ต้องฟังแล้วล่ะ
ยกโทษให้ฉันด้วยนะ ที่จากทุกคนไปโดยไม่ได้ร่ำลา ฉันน่ะตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นต้นหนเรือให้กับพวกชิ
คนต่อไปคือพี่วิทย์ให้เสียงอูซบนั่นเองนะครับผมชอบเสียงอูซบมากโดยเฉพาะเสียงอูซบในภาคสแตมปีดนี้ทำให้ผมร้องไห้มาแล้ว
เห็นหรือเปล่าลูฟี่ ไอ้จนนั่น โดนฉันเล่นงาน จนต้องรีบม้วนหางกลับบ้านแทบไม่ทัน
คนต่อไปนะครับผมก็คือนักพากย์คนใหม่ของโซโลนั่นเองพี่คิมนะครับผมก็ผมพูดตรงๆว่าพากย์ดีมากๆแต่ผมอาจจะยังไม่ชินเสียงสักเท่าไหร่แต่ถ้าฟังไปเรื่อยๆ ผมรับประกันว่าต้องเป็นเสียงของโซโลที่ดีไม่แพ้ใครแน่นอน
เฮ้ยท่านั้นไม่ได้ผลตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนี่คิดก่อนค่อยถลาเข้าไปสิ
คนต่อไปนะครับผมก็คือพี่หนึ่งนั่นเองให้เสียงซันจิแล้วก็ลอนะครับในเรื่องลอมีไหมว่าในเรื่องมีนะครับมี
เราต้อง ดึงมันออกไปคนหนึ่ง
คนต่อไปนะครับผมนาตุกคนนี้ก็น่าจะรู้จักกันหลายๆคนนะครับผมเสียงซูเนโอเสียงโคนันก็เสียงคนนี้นะครับผมอย่างน้อยคือใน One Piece Film Red ก็เอานาตุกมาพากย์โรบินกับชอปเปอร์เหมือนเดิมนะครับผมเป็นเสียงที่น่าคิดถึงจริงๆ
อยากมีชีวิต ให้ฉันออกทะเล ไปพร้อมกับทุกคนได้ไหม
นักพากย์คนต่อไปนะครับผมก็คือพี่อ๋อพากย์แฟรงกี้นะครับผมคนนี้ก็เป็นนักพากย์มือฉมังกันเลยทีเดียว
คนตายกับสมบัติราชาโจรสลัดงั้นเหรอ
นักพากย์คนต่อไปนะครับผมก็คือพี่เบิร์ดคนนี้เป็นคนที่พากย์บรูฟนั่นเองนะครับผมโครงกระดูกเจ้าสำราญของเรานั่นเองนะครับที่ชอบดูกางเกงในชาวบ้านไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆตัวนี้ลามก
ไอหนาวจากยมโลกโซ โซลิด
มาถึงนักพากย์ที่พากย์ตัวละครเด่นที่สุดในเรื่องนี้นั่นก็คือพี่แป้งซีบิงนั่นเองนะครับผมที่พากย์ที่ให้เสียงอูตะนั่นเองนะครับผมซึ่งพี่แป้งเขาก็พากย์ได้ดีมากๆดีจริงๆนะฮะสำหรับนักพากย์ฝึกหัดต้องใช้คำนี้ใช่ไหมแต่เป็นคนที่พากย์เสียงได้ดีมากอาจจะมีหลุดเล็กน้อยแต่ก็ให้อภัยกันได้นะครับ
ทุกคนในที่สุดก็ได้พบกันอุตะเองนะ
คนต่อไปคือพี่แจ็คกี้นั่นเองผมต้องบอกไว้เลยว่าคนนี้ผมไม่ได้ติดตามอะไรมากนักพี่เขาก็พากย์เอโบชินั่นเองก็เป็นตัวประกอบที่มาตอนต้นเรื่องนั่นเองนะครับผมไปคนต่อไปเลยแล้วกันนะนักพากย์คนต่อไปก็คือรุ่นใหญ่รุ่นโตนะครับผมก็คือป๋าเต็ดนั่นเองนะครับคนนี้ก็มีผลงานพากย์ไว้หลายเรื่องเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นพากย์ดิสนีย์นะครับผมให้เสียงกอร์ดอนนั่นเองนะครับผมก็เป็นคนที่ฝึกร้องเพลงอูตะนั่นเองนะครับผมถ้าอยากรู้ว่าในเนื้อเรื่อง One Piece Film Red เป็นยังไงก็นั่นแหละครับผมลองไปดูกันคนต่อไปก็คือพี่บ๊อบบี้ไม่ใช่บ๊อบบี้3.50 บาทนะครับผมอันนี้เป็นพี่บ๊อบบี้ที่ทำธุรกิจนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้รู้จักอะไรเขามากนะให้เสียงไลท์จูดนั่นเองนะครับผมก็อาจจะใครวะตัวละครนี้ก็เอาจริงๆนะผมแทบไม่ได้ยินเสียงมันพูดเลยเอาจริงๆนะครับก็คือสมาชิกกลุ่มผมแดงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขึ้นภาพให้ นักพากย์คนต่อไปนะครับผมก็คือเซียนนั่นเองเซียนออนไลน์สเตชันนะครับผมคนนี้ผมก็ไอดอลผมอีกหนึ่งคนนะครับแต่ให้เสียงยาซบนะครับเอาจริงๆผมไม่ค่อยชอบเสียงเขาสักเท่าไหร่นะตอนเขาพากย์นะรู้สึกแบบยาซบเด็กกว่าลูกอีกอันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับพี่นักพากย์คนต่อไปก็คือพี่โปกระลำดอกนั่นเองผมก็เคยพูดถึงพี่โปกระลำดอกไปนะครับผมในการพากย์เสียงอาคาสะซึ่งพากย์ได้ดีมากๆวันนี้เขามาพากย์บูโน่นั่นเองนะครับผมบูโน่ที่เป็นตัวละคร CP9 นะครับนักพากย์คนต่อไปนะครับผมก็คือพี่เอิญนั่นเองให้เสียงมอนสเตอร์ ตัวละครไหนกันอีกแล้วเนี่ยลิงในกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับนั่นแหละคนต่อไปนะครับผมก็คือพี่บูนั่นเองนะครับผมให้เสียงล็อกสตาร์งงกันหรือเปล่าล็อกสตาร์ใครในกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับ <laughs> คนต่อไปนะครับผมก็คือพี่หมินนั่นเองให้เสียงซันนี่คุงซันนี่คุงเป็นอะไรนะไม่ spoil แล้วกันนะครับคนต่อไปเลยนักพากย์คนต่อไปนะครับผมก็คือพี่โหนพูดผิดหรือพูดถูกชื่อเขาต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมให้เสียงเปโรรินนะครับไอตัวเปโรริน นั่นแหละเปโรสเปโลนั่นเองนะครับผมให้เสียงเปโรสเปโลนะครับซึ่งผมพูดตรงๆตอนผมไปดูนะผมจำได้ดีเลยว่าเอาจริงๆผมไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะครับเอาจริงๆเลยคนต่อไปก็คือพี่คิมนะครับผมให้เสียงลัคกี้ลูนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวป้อมๆอ้วนๆที่บอกว่าตัวนี้แหละผลปีศาจละดีนักดีหนาแต่เขายังไม่เปิดเผยเลยมโนกันไปสักไกล นั่นแหละครับก็หนึ่งในกลุ่มโจรสลัดผมแดงนั่นเองคนต่อไปนะครับผมก็คือพี่สาวบิงโก้นั่นเองนะครับผมให้เสียงเบโปะตอนเด็กนั่นเองนะครับผมเสียงโคตรน่ารักอะเอาจริงคนต่อไปก็คือพี่ลิลลี่นะครับผมให้เสียงมากิโนะนั่นเองนะครับคนต่อไปก็คือเซนเซบีมนั่นเองนะครับผมให้เสียงคาลิฟานั่นเองใน CP0 ใช่ไหมคนต่อไปก็คือไอดอลของผมอีกแล้วนะครับพี่ต้อมกาดิอุส KB นั่นเองนะครับก็ให้เสียงคาตากุรินั่นเองนะครับผมพี่ใหญ่ ใหญ่มากนั่นเองเสียงก็นั่นแหละครับดีฮะคนต่อไปก็ไอดอลผมอีกแล้วนะครับไอดอลเยอะเนาะพี่เจมส์ JCB นั่นเองให้เสียงเนโปะตอนโตนั่นเองนะครับผมตอนตัวปกติต้องเรียกงี้เนาะ คนต่อไปนะครับผมก็คือเอิร์ธธนุดันนั่นเองไอดอลผมอีกแล้วให้เสียงเบนเบคแมนนะครับผมก็ ดีดีมากๆตอนไปฟังนะครับดีจัดๆนะครับคนต่อไปก็คือพี่ไปนั่นเองคนนี้นี่หน้าที่ยิ่งใหญ่มากๆใน One Piece Film Red นะครับผมให้เสียงยูโรเอกะนะครับผมก็เป็นตัวละครใหม่ตัวประกอบใน One Piece Film Red นั่นเองนะครับไอตัวเลี้ยงแกะนะครับคนต่อไปก็คือพี่แป้งนะครับผมให้เสียงโลมี่นั่นเองนะครับคนต่อไปคือพี่โอเว่นให้เสียงโอเว่นลูกของบิ๊กมัมนะครับผม คนต่อไปก็คือพี่หยกนั่นเองคนนี้ก็นักพากย์มืออาชีพระดับ เป็น10 ปีนะครับก็เสียงที่คุ้นๆกันก็โบรูโตะนั่นเองให้เสียงบูเร่นั่นเองนะครับผมลูกของบิ๊กมัมเหมือนกันคนต่อไปพี่ม็อบนะครับผมคนนี้ก็ไอดอลผมเหมือนกันสำหรับคนที่พากย์เดกุได้แบบโอ้ยโอ้ยโคตรจะสุดน่ะเอาจริงตอนเขาพากย์เดกุอะครับสุดจัดๆ พากย์ตัวละครเฮมเมปโปนั่นเองนะครับผมก็ทหารเรือหนุ่มที่ไฟแรงมากคนต่อไปก็คือพี่ปายนั่นเองคนนี้ถ้าจำไม่ผิดก็พากย์ยู อะไรนะยูจิหรือยูตะหรืออะไรว่าในมหาเวทผนึกมารซีโร่น่าจะยูตะนะครับผมก็เป็นคนที่พากย์แบบ ดีมาก
ผมน่ะ อยากมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น อยากเป็นที่ต้องการของใครสักคน อยากได้ความมั่นใจว่ามันดีแล้วที่ยังมีชีวิต
พากย์โคบี้นั่นเองนะครับผมคนต่อไปก็ไอดอลผมอีกแล้วพี่เอนะครับผมที่พากย์เลนโงคุนะครับ อันนี้ก็มาพากย์ตัวละครที่แบบขึมอีกแล้วนะครับก็มาพากย์ตัวละครล็อบลุจินั่นเองนะครับผม ก็เข้มเท่จัดๆฟังให้ดีนะครับผมถ้าไปดูในโรงนะคนต่อไปนะครับผมก็คือพี่บอสนั่นเองพากย์เซนชาลอสนั่นเองนะครับผมก็เผ่ามังกรฟ้าที่มันโดนลูฟี่ต่อยเข้าไปหน้ายูนั่นแหละครับต่อไปนะครับผมก็คือพี่เมทินีนั่นเองนะครับผมก็พากย์มินิบูเน่นั่นเองนะครับผมก็อยากรู้ว่ามินิอะไรกันนะก็ลองไปดูกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปดูนะจ๊ะคนต่อไปนะครับผมก็คือพี่เกมเองนั่นเองนะครับผมให้เสียงฮานะคาชะนั่นเองก็ตัวประกอบไอ้ตัวม่วงๆนั่นแหละถ้าใครไปดูนะครับเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้คนต่อไปคือพี่เบลขอบสนามนั่นเองก็ตัวละคร อะไรกันนะก็ใน3ตัวนั้นแหละครับผมเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้แล้วกันนะครับคนต่อไปก็คือพี่กิตนั่นเองนะครับผมให้เสียงจอมมาร จอมมารอะไรกันนะก็ลองไปดูกันนะครับผมตัวละครนี้นะครับจอมมารเนี่ยคนต่อไปก็คือพี่เนกินั่นเองนะครับผมให้เสียงซุดของนามินั่นเองนะครับผมก็ลองไปฟังกันดีๆนะครับพูดน้อยมากๆจริงๆอันนี้คนต่อไปนะครับผมก็คือพี่เบนซ์นั่นเองให้เสียงแก๊ปอะไรกันนะแก๊ปในกลุ่มโจรสลัดผมแดงนั่นเองคนต่อไปคือลุงพีให้เสียงพลเรือโทโมมองก้านั่นเองนะครับผมตัวเท่มากเลยนะตัวนี้คนต่อไปนะครับผมก็คือพี่บ๊อบนั่นเองนะครับผมให้เสียงฮองโกตัวอะไรกันนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวในกลุ่มโจรสลัดผมแดงนั่นเองนะครับคนสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้สำหรับนักพากย์ที่ผมจะเอามาพูดนะครับผมก็คือพี่มดนั่นเองนะครับให้เสียงวอลาคืออะไรอันนี้ผมไม่รู้จริงๆมันคือตัวล้อมหรือตัวละครจริงๆในวันพีซถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนะครับผมอยากรู้จริงๆอันนี้หาข้อมูลแล้วก็ไม่เจอจริงๆนะครับเห็นมีคนบอกมันน่าจะเป็นตัวประมาณตัวล้อมนะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดของนักพากย์ที่พากย์เสียงให้ One Piece Film Red นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆชอบตัวละครไหนหรือชอบเสียงใครมากที่สุดก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนะครับผมแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเสียงพากย์ของ One Piece Film Red สำหรับผมนะครับผมก็เป็นเสียงพากย์ที่ดีมากผมให้ถึง 7.8 เต็ม 10 ครับผมเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับเสียงพากย์เวอร์ชันนี้ก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปชอบหรือไม่ชอบหรือมีคำติชมอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนะครับผมอยากจะรู้จริงๆเลยแล้วก็มีของแถมนะครับผมก็มีความรู้สึกหลังดู One Piece Film Red นะครับผมถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆก็คลิปก่อนหน้าคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมไปดูความรู้สึกหลังดูกันดีกว่านะครับไป
ใช่
สำหรับกูนะแบบไอ้ภาคเนี้ยแม่งมันแบบพล็อตมันเหมือนเดิมทุกภาคแหละแม่ง The Movie ก็คือแบบรวมพลังแล้วมึงจะชนะ แค่นั้นแหละเอาจริงๆเป็นทุกภาคเว้ยมันเป็นทุกภาคตั้งแต่ Stampede แล้วเว้ย Stampede ก็เป็นเว้ยแต่แม่ง Stampede นี่แม่งโคตรโคตรได้เนี่ย fan service อะโคตรพ่อโคตรแม่ fan service แต่ภาคนี้มันไม่ได้
เออ
fan service ขนาดนั้นแต่แบบเอ้ยเนื้อเรื่องแม่งมันมีเนื้อเรื่องมันดีนะเว้ยตื้นลึกหน้าบางมันมีตื้นลึกหน้าบางแบบมีดราม่าเยอะมากเลยสำหรับกูนะที่ดู
เออ
The Movie มาทั้งหมดกูว่าอันเนี้ยดราม่าเยอะสุดแล้วสำหรับวันพีซอะโอ้โหภาคไทยวันพีซ Stampede กูไปดูจำได้เจอไปสไลเดอร์เข้าไปกูโอ้โห แ
ต้องไปดูในโรง
ต่ภาคเนี้ยมันยังไม่ได้นี่ไงภาคนี้มันไม่มีแบบนั้นอย่างน้อยก็ไม่มีนักพากย์70 กว่าคนอะอย่างน้อยก็ไม่มี
อย่างนี้ภาค ภาคดี ภาคดีภาคดี
ภาคดีแต่บางตัวมันไม่ได้นะเว้ยบางตัวแบบไป3ตัวนะ3ตัวมันไม่ได้สำหรับกูนะ